BEEHALL Thailand กับ BEEHALL China นะวันนี้เรียกว่าเป็น BEEHALL Grand Tripper นะครับก็ถือว่าเป็นการสร้างมิติใหม่นะครับในวงการธุรกิจเครือข่าย จับมือร่วมกันนะครับในการที่จะส่งเสริมนะครับเรื่องผลิตภัณฑ์สินค้านะครับให้ก้าวสู่นะครับระดับโลกเลยนะครับ เราเองเนี่ยโชคดีมากๆนะครับคาดว่านะครับเราจะสามารถขยายธุรกิจนะครับ แล้วก็นำพานักธุรกิจนะเติบโตไปได้ทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในเร็วๆนี้เลยนะครับโดย BEEHALL เนี่ยขยายไปมากกว่า 5-6,000 สาขาแล้วนะดังนั้นเนี่ยผมถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็มีคุณภาพที่ดีนำเอา Propolis นะครับของ BEEHALL นะครับ Beijing China นะเอามาใช้ในประเทศไทยนะครับ เป็นเจ้าแรกเลยนะครับ
คือต้องบอกว่าในการที่เราเดินทางไปประเทศจีนเนี่ยนะครับ เราได้เห็นความใหญ่โตนะครับของโรงงานในการผลิตของ บีฮอซึ่งเป็นโรงงานที่มี เขาเรียกว่ามีการผลิตที่มีนวัตกรรมที่สูงมากนะครับ ได้รับมาตรฐานโรงงานในระดับ HACCP นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเราเห็นทุกๆกระบวนการเนี่ยค่อนข้างจะประณีตมากในการที่จะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์แต่ละตัวนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของ เป้าหมายของยอดขายเนี่ยนะครับ เราตั้งเป้าในปีนี้ไว้ที่ยอดขาย 300 ล้านบาทนะครับ
ใช่ค่ะ ในนามน่านฟ้าเวิลด์ทัวร์นะคะ ก็standby นะคะ พร้อมนะคะ จะเสริมทัพและผลิตการท่องเที่ยวนะคะ ที่มีมาตรฐานแล้วก็เสิร์ฟความสุขให้กับสมาชิก BEEHALL Grand Tripper นะคะ หลังจากนี้ไป 5 ปีนะคะ กับ 10-15 ทริปนะคะ เดี๋ยวเตรียมปักหมุดไว้ได้เลยนะคะ ทริปต่อไปเราจะไปกันที่เวียดนามนะคะเกาะฟูก๊วก และปักหมุดเดือนพฤศจิกายนนะคะ แน่นอนเลยค่ะ เราจะเดินทางไปที่สวิตอิตาลีฝรั่งเศส เพราะปีนี้นะคะ ในมุมของเราเอง BEEHALL Grand Tripper ณตอนนี้เรามุ่งเน้นในเรื่องของสุขภาพและความสุขของสมาชิก เพราะเราเชื่อเหลือเกินว่าความสุขนั้นจะขับเคลื่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นรายได้นะคะ หรือแรงผลักดัน แรงบันดาลใจให้กับสมาชิกได้อยู่อย่างมีความสุขอะค่ะ
วันนี้มันเป็นจังหวะเวลาที่ดีนะครับกับธุรกิจที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริงๆแล้วนะครับมันถึงจุดที่พร้อมจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านบริษัทเอง รวมไปจนถึงระบบพัฒนาสมาชิกนะครับแล้วก็มีคู่ค้านะอย่าง BEEHALL China คอยเรียกว่าคอยผลักดันด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จะเอื้อต่อนักธุรกิจนะครับแล้วเข้ามานะครับทำธุรกิจแล้วก็มีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับประสบความสำเร็จนะครับ